สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องมินยูสคานะคะ วันนี้นะคะมินต้องบอกเลยว่าส่วนลดจุกๆไปเลยนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เปิดมาพร้อมส่วนลดให้เลย คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ มินิคูเปอร์รุ่นฝาท้ายตู้กับข้าวนะคะ คันนี้เนาะก็จะเป็นมินิคูเปอร์ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็น Clubman Cooper D นะ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ดีเซล ราคาคันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาเดิมนะคะ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เหลือราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า รถนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็จะได้สีนะคะ เป็นสีแดงกับสีเทานะคะ คันนี้เครื่องดีเซลสวยๆเลยนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวรถกันเลย นี่ ตัวรถนะคะ ต้องบอกเลย มินิคูเปอร์รุ่นนี้นะคะ ฝาท้ายตู้กับข้าวนะทุกคนหายากมากๆนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ แต่งเป็นกรอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่เลย ด้านหน้านะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ ตัวรถนะก็จะมาพร้อมป้ายทะเบียน สามขอไข่คอควาย หกเจ็ดห้าสอง นะคะ โลโก้มินิคูเปอร์นะคะ สวยงาม นี่ทุกคนมันเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ สีแดงเทานะคะ ตัวรถเป็นสีแดงหลังคาเป็นสีเทานะ ต้องบอกเลยว่าตัวรถสวยเดิมมากนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดี่ยวป้ายแดงนะจ๊ะ อ่ะ คันนี้เนาะออกศูนย์ไทยนะคะ ไฟหน้านะคะ multi-reflector มีคำว่ามินินะคะ อยู่ตรงนี้ สวยๆเลย พี่ๆท่านไหนนะคะ สายมินิก็คันนี้น่าเล่นอีกตัวนะคะ นี่เลย ขอบสีดำทั้งคันนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ คันนี้ไฟตัดหมอกสวยๆ นี่ หลังคานะคะ เป็นหลังคาสีเทาสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของแม็กและยางนะคะ นี่เลย ยางนะคะ ได้ยางเป็นยางของดันลอปนะคะทุกคน ยางดันลอปปียี่สิบนะคะ ยางดันลอปปียี่สิบนะ แล้วก็แม็กนะคะ แม็กสวยๆ ขอบสิบเจ็ดนะคะ โลโก้มินิที่แม็กนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ ทุกคนนี่เลย แม็กซี่สวยๆแบบนี้นะ ด้านข้างนะคะ ก็สวยงามนะคะ สเกิร์ตไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทอะไรมานะคะ ตัวรถสภาพดีสภาพเดิมสภาพสวยมากนะ ไฟเลี้ยวแก้มข้างมีให้นะคะ ทุกคน นี่เลย กระจกนะคะ ได้เป็นสีเทาแบบนี้นะ ตัวรถเป็นทูโทนนะคะ ทุกคน สีแดงตัดมากับสีเทา สวยๆเลย กุญแจนะคะ ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ สวย ติดรถอีกคันนะคะ ทุกคนก็ขอถ่ายมุมไกลนิดนึงนะคะ วันนี้ถ่ายในซองนะคะ มือจับประตูนะคะ ได้เป็นโครเมียมแล้วรถอะ เป็นขอบโครเมียมทั้งคันนะคะ ทุกคนตัวรถเป็นขอบโครเมียมทั้งคันนะ อ่ะ แล้วก็กุญแจเป็นระบบ keyless ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลย ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นภายในสีดำแบบนี้นะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะ กึ่งผ้ากึ่งหนังนะคะ ทุกคนเบาะสวยๆเป็นเบาะกึ่งผ้ากึ่งหนังนะคะ นี่เลย แต่งลวดลายแบบนี้นะคะ เป็นลายริ้วสวยๆแบบนี้ ตัวเบาะต้องบอกเลยว่าแบบ นั่งสบายมากๆนะคะ ขยับได้ยาวนะคะ ทุกคนนี่เลย ตัวรถนะคะก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะจ๊ะ สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวทำการขึ้นไปสตาร์ทให้ได้ชมภายในกัน เป็นรถในฝันของใครอีกหลายๆคนนะคะ เป็นรถในฝันของมินด้วยแต่แบบต้องต้องขอตัวไปนอนหรือเปล่า <laughs> ถึงจะได้ขับ นี่เลยทุกคน สวยๆ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีโลโก้มินิอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่เลย หน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆนะคะ สวยงาม นี่ทุกคน push start นะคะ ปุ่ม START ของมินิก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว เหยียบเบรกก่อน อ่า นี่เลย หน้าจอทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะทุกคน อ่ะ ถ่ายให้ดู ทุกคนกล้องย้อนแสงนิดหน่อยนะคะ กล้องย้อนแสงแต่ด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีดำดุมากนะคะ สวยเลยอ่ะ นี่ เห็นหน้าปัดเรือนไมล์ไหมเอ่ย สวยงามมากนะคะคันนี้แล้วแอร์เย็นฉ่ำนะจ๊ะทุกคน แอร์เย็นมาก ด้านในนะคะก็จะมีที่วางของให้นะคะ วางแก้วได้มีพนักพักแขนนะคะ สวยๆเลย แล้วแสงไฟในเขาเรียกว่าอะไร ฟังก์ชันแสงไฟที่ปุ่มกดนะคะ เนี่ยเห็นไหม สวยมากทุกคน นี่เลย มือจับประตูต่างๆนะคะ ไฮเทค อ่ะ ขออนุญาตดับก่อน อ่ะ สวยๆ พี่ๆท่านไหนอยากได้ไปครอบครองนะคะ มินิคูเปอร์นะคะ คันนี้ Cooper D Clubman นะคะ สองจุด ศูนย์ ดี เครื่องดีเซลนะทุกคน สวยมาก อึด <laughs> นี่เลย แผงประตูนะคะ เปิดสุดไม่ได้นะคะทุกคน พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เข้ามาดูได้เลยที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสี่ แยกมีนบุรีนะคะ สวยๆเลย อยากได้รูปตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็บอกมินได้เลย เดี๋ยวทำการถ่ายส่งไปให้นะคะ สวยมากนะคะ ข้างในภายในสีดำก็จะได้เป็นเบาะกึ่งผ้ากึ่งหนังด้วยนะคะทุกคน นี่แอร์นะคะ แอร์หลังมีให้นะจ๊ะ เย็นเย็นถึงด้านหลังแน่นอนทุกคน นี่เลยตัวเบาะ ดีฝั่งนี้ไม่ย้อนแสงนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นเบาะจริงชัดๆนะ นี่เลย เบาะเป็นกึ่งผ้ากึ่งหนังนะคะ สวยๆเลย รถไม่บอบไม่ช้ำนะคะ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นนะคะ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันโล อ่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ที่ด้านขวามือของคนขับนะจ๊ะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย แม็กและยางนะคะ เหมือนกันทั้งสี่ล้อสวยๆนะจ๊ะ นี่เลยขอบสิบเจ็ดนะคะ มาดูด้านท้ายกัน ทุกคนตัวรถเป็นสีแดงนะคะ มินิคูเปอร์รุ่นนี้เป็นฝาท้ายตู้กับข้าวนะคะ ด้านหลังโลโก้ Clubman นะคะ อยู่ครบไม่มีหลุดร่วงไปทางไหนนะคะ ไฟท้ายทรงสวยๆนะคะ เหมือนตากบตาตับเต่า <laughs> นี่ โลโก้นะคะ Cooper D นะคะ ดีเซลนะคันนี้ สวยๆเลย โลโก้มินินะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม สปอยเลอร์หลังนะคะ เส้นไล่ฝ้ามีให้ครบนะ ที่ปัดน้ำฝน นี่ แยกๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู ตืดนี่ ฝาท้ายกดแค่นี้พอ แต่แค่นี้ เห็นไหม แค่นี้เลย เปิดง่ายมากนะคะ เวลาเปิดก็จะได้เป็นแบบนี้ เวลาเปิดจะได้เป็นแบบนี้ โอ้ ทุกคนไม่ชอบการย้อนแสงเลย ย้อนแสงมาก โอ้ย ไฟนะคะ ไฟตรงที่เก็บสัมภาระนะคะ ช่องเก็บของ อันนี้ไว้เก็บเครื่องมือได้นะคะ เก็บถุงได้นะ จืดเครื่องมือนะจ๊ะ เครื่องมือครบ อะไรครบนะจ๊ะ นี่เลย ด้านในนะคะ มองไป ต้องบอกทุกคนว่ามันกว้างมากนะคะ มินิคูเปอร์คันนี้ กว้างมากๆ เวลาปิดนะคะ ฝาท้ายจะปิดจากด้านซ้ายก่อนนะ ปิดจากด้านซ้ายก่อนแบบนี้ พอด้านขวานะคะ ก็จะเป็นประตูทับอีกทีนึง อ่ะ สวย พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจก็โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ สี่แยกมีนบุรีนะคะ นี่ ตัวเบาะกึ่งผ้ากึ่งหนังนะคะทุกคน ถ่ายในซองนะคะ ย้อนแสงสุดๆ ย้อนแสงสุดๆเลย นี่ แต่ก็บดบังความสวยของรถไม่ได้นะคะ นี่เลย สวยๆทั้งคัน รับประกันความเดิมนะคะ ตัวรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ รับประกันได้เลยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เคยมาซื้อขายรถกับมินที่เต็นท์แล้วนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะ อยากได้เครดิตจังเลย นี่ สวยมากทุกคน มินิคูเปอร์นะคะ รถในฝันของมินเลย สวยมาก ชีวิตหนึ่งต้องได้ขับนะคะทุกคน ส่วนตัวมินได้ขับแล้วก็มาจอดที่เดิมนะคะ <laughs> นี่เลยพนักพักแขนด้านในนะคะทุกคน ตัวรถเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วระยะเบาะระยะขานะคะ สามารถปรับได้เยอะมากๆนะคะ ทุกคนปรับได้เยอะแล้วด้านหลังก็กว้างอีกไม่ติดเลยนะ นี่ สวยมากเครื่องดีเซล แผงประตูนะคะ สวยงามไม่ช้ำไม่แตกนะคะ นี่เลย ขับมา หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โลนะคะ แต่ว่าแบบรถไม่ช้ำเลยเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษาดีมากนะคะ ทุกคน อ่ะ ฝากพี่ๆให้ได้พิจารณากันด้วยนะคะ มินิคูเปอร์คันนี้สนใจก็โทรหามินได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้าห้า ราคาเดิม หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ แต่วันนี้ดูจากมินนะคะ รับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะจ๊ะ เหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยคันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรหามินได้เลยนะ วันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้มินด้วยนะ สวัสดีค่ะ